Sorry ass D J.
ก็กราบสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมช่องโทนสุดติ่งฟิชชิ่งครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาตกปลานะครับวันนี้อ่าสำหรับ หมายที่เรามาตกปลาในวันนี้นะครับ ก็เป็นหมายเดิมนะครับ ที่เราเคยมาตกปลาค้างคืนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่ผมเคยมาตกปลาค้างคืนนะครับ แล้วก็ไม่ได้ตัวนะครับอ่าได้มาตัวหนึ่งเป็นปลาช่อนนะครับ แต่ว่าผูกไว้แล้วมันหลุดนะครับท่านผู้ชม ก็บ่ายสามแล้วนะครับ ผมก็ จะค้างที่นี่หนึ่งคืนนะครับท่านผู้ชม ก็มาลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปอ่อยเหยื่อครับไปครับ เป็นไส้ปลาทูนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็น้ำแข็งแล้วก็นี่ก็จะเป็น อ่า อกไก่นะครับผม ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นอ่าเงาะนะครับ ของเตรียมมากินนะครับคืนนี้นะครับก็นิดหน่อยนะครับผมสนุกสนานครับ อ่า นี่ก็จะเป็นหมูอ่อยแล้วนะครับผมก็เหมือนเดิมครับ อ่อยเหมือนเดิมครับเอาไส้ปลาทูใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ หาที่ถ่วงนะครับ เหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวเราจะ เล่นไส้ปลาทูก่อนนะครับไส้ปลาทูกับอกไก่ก่อนนะครับผมเพราะว่าไส้เดือนผมว่า ปลาเล็กมันยังไม่ลอยนะครับต้องรอปลาเล็กมันลอยก่อนครับ หมดไว้แน่ๆครับไส้เดือน ไส้ปลาทูก็จะตัดเอาแต่ ไส้มันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มาเคี่ยวนะครับส่วนเหงือกมันก็เอาไปอ่อย ปลานะครับเอาไปเป็นเหยื่ออ่อยนะครับ เดี๋ยวเลยนะครับ ตามใจชอบนะครับ แล้วแต่นะครับ มักยังไง ชอบยังไงก็เกี่ยวอย่างนั้นครับ ก็เหยื่อก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปส่งเหยื่อให้ปลาครับไปครับ กินแล้วครับท่านผู้ชมกินแล้วครับ ครับท่านผู้ชม เป็นชะโดเล็กนะครับท่านผู้ชม ไซส์แว้นครับไซส์แว้น มาแล้วครับตัวแรกครับไซส์แว้นครับ น่าจะ เจ็ดแปดขีดแล้วท่านผู้ชม เยี่ยมครับถือว่า เอากินอกไก่นะครับนี่ครับถือว่าเปิดคลิปได้ดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ ห้าโมงกว่านะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็เวลาทุ่ม ทุ่มกว่านะครับท่านผู้ชมไปครับเดี๋ยวเราไปส่งเหยื่อให้ปลาครับไปครับผม ส่งเหยื่อลงไปแล้วนะครับผมชุดที่สองนะครับ ก็ตีอกไก่หนึ่งคันนะครับแล้วก็ตีไส้ปลาทูสองนะครับตีไส้เดือนสองนะท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะมีปลาอะไรมากินนะครับก็ต้องลุ้นไปด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ กินแล้วนะท่านผู้ชม โอ้โดนแล้วท่านผู้ชม ไม่รู้ปลาอะไรครับ โอ้ใหญ่ๆแล้วตัวนี้ครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม โอ้ ปลาช่อนครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยมีโลเนี่ยตัวนี้ครับ มาครับท่านผู้ชม นี่ครับผม โอ้มีเหยียบโลตัวนี้ครับ โอ้ไซส์ดีเลยครับท่านผู้ชมอ้วนปักเลยครับ ตอนนี้ สองทุ่มแล้วท่านผู้ชม โห มาแล้วครับอ้วนปักเลยครับผม ยอดครับ แก้วเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผม ไปกินแล้วครับ เฮ้ย กินแล้วครับ ตัวนี้ยังไม่ทันได้เก็บเลยตัวนี้กินครับ ท่านผู้ชมเห็นสายวิ่งไหมเห็นสายวิ่งไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ท่านผู้ชม สายวิ่งสายวิ่งเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมส่งส่งก่อน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ส่งส่งส่ง ผมวัดเนี่ย ก่อนนะท่านผู้ชมครับก็นะครับ ก็ได้มาตัวหนึ่งแล้วนะครับเอ้ยได้ทั้งหมดสองตัวนะครับตอนนี้เวลาก็สองทุ่ม สี่สิบสี่นะครับท่านผู้ชม อ่า ก็ ล่าสุดก็ได้ปลาช่อนขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับตัวนั้นน่าจะ น่าจะถึงโลนะท่านผู้ชมผมคิดว่าน่าจะถึงโลนะครับ ใหญ่อยู่นะครับผมอ้วนปักเลยครับผม อ่า แล้วตัวที่มันกินคู่นะครับน่าจะเป็นคู่นะท่านผู้ชมมันน่าจะเข้าคู่นะครับเพราะว่าได้ขึ้นมาปุ๊บก็กินต่อเลยนะครับตัวหนึ่งครับแล้วผมนะครับ คือด้วยความที่ผมใจเย็นเกินนะครับคือมันกินตั้งนานแล้วนะคือผมส่งไปตั้งนานแล้วกว่าจะมาเปิดกล้องกว่าจะกลับหน้ากลับหลังอีกเพราะว่าตอนนั้นผมเปิดกล้องหน้าอยู่นะครับแบบแบบผมเนี่ยที่ตกอยู่นี่คือผิดวิธีนะครับตกกลางคืนอย่างนี้นะครับ คือที่ผมเห็นนานาเขาตกกันนะครับก็คือเขาจะแยกกันห่างๆนะครับเพราะว่าตกกลางคืนเวลาปลาพันกันเรามองไม่เห็นนะครับว่าปลามันสายไปทางไหนนะครับ อ่า อ่าท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ ตีสองแล้วนะครับ ตีสองจะตีสามแล้วครับตีสองห้าสิบเก้านะครับ ก็ เงียบแล้วท่านผู้ชมกลางคืนอ่าลมไม่มีไม่มี เดือนหงายนะครับแล้วก็ลมค่อนข้างไม่มีน้ำนิ่งนะปลาไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับ ก็เงียบนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีตอนเช้าแล้วนะครับท่านผู้ชมว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ โอเคครับ สวัสดีตอนเช้าๆท่านผู้ชมตอนตีห้าอยู่เลยนะครับตอนนี้ ตีห้าครึ่งนะครับ ก็ นะครับ คือหลับนะครับท่านผู้ชมเงียบนะครับไม่กินเลยนะครับตอนเช้าลองตีอกไก่ดูนะครับผมไส้ปลาดูเรา อ่าหมดหมดนะครับมันไม่หมดหรอกครับแต่ว่ามันรีบลงนะท่านผู้ชมไม่ได้แช่น้ำแข็งนะครับ ก็ ไส้มันตีบลงนะครับมันเหมือนจะเน่าไงไม่รู้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูสภาพใหม่ตอนเช้าๆนะครับไปครับ คือนอนตรงนี้นะครับ เริ่มจะเก็บของแล้วนะครับ อากาศดีเมื่อคืน ก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับผมก็ใส่อกไก่ไปแล้วนะครับผม ไส้ปลาทูเรามัน ไม่ได้แช่น้ำแข็งไว้นะครับแล้วมันเหมือนจะเน่านะครับท่านผู้ชมก็เลยเอาอกไก่ใส่ลองตีดูนะครับสักประมาณ สายๆผมว่าจะกลับนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ตีห้าห้าสิบหกนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งเหยื่อให้ปลานะครับดูครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่าเดี๋ยวเช้านะท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับไม้แรกของเช้านี้นะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม โอเคครับผม ลุยไปด้วยกันครับ ครับท่านผู้ชมครับอ่า ผมไม่ได้ปิดคลิปที่นู่นนะครับเพราะว่าแบตโทรศัพท์ผมหมดนะครับท่านผู้ชม ก็เลยมาปิดที่บ้านนะครับก็สรุปอ่าได้สองตัวนะครับกินทั้งหมดสี่ครั้งนะครับมีไม่ได้ถ่ายตอนตอนมันกินตอนประมาณแปดโมงครั้งหนึ่งนะครับ คือผมไปวัด ไม่ติดนะครับแบตโทรศัพท์มันหมดนะท่านผู้ชม ก็ได้สองตัวนะครับ ก็โอเคครับผมก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมอ่ายังไงก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานครับท่านผู้ชม ครับ โล เกือบโลครึ่ง โล โลสี่ขีดครับ โอเคครับเป็นปลาช่อนครับ โลสี่ขีดนะครับ นี่ชะโดครับ ชะโดโลโลสองนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผม ก็ เสียดายคู่มันครับผมว่าคู่มันต้องใหญ่แน่เลยที่ว่ากิน พร้อมๆกันนะกินใกล้ๆกันไล่เลี่ยกันนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผม